ไม่ได้ซื้อบ้านใหม่นะคะ แต่นี่คือบ้านเช่าที่เชียงใหม่ ราคาแค่ ห้า ใบเถาแถมท้ายคลิปมีโปรโมชั่นด้วยนะ built-in ทั้งหลังเฟอร์นิเจอร์สวย glam มาก แต่นี่คือบ้านนอร์เดิร์นบาร์บิยอนย่านสันทรายแม่โจ้คือเหมาะกับคนที่มาเที่ยวเป็นครอบครัวหรือแก๊งเพื่อนมาก ไม่ว่าจะมีน้องหมาน้องแมวก็สามารถเข้าพักได้ด้วย มีสนามหน้าบ้านกว้างขวางสามารถทำปิ้งย่างใดๆได้เลย ที่จอดรถ สอง คัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น สอง ห้องครัวพร้อมโต๊ะทานข้าวมีทั้งครัวไทยและครัวนอก ห้องครัวที่มีอุปกรณ์ทำครัวครบ แค่ลากกระเป๋าเข้าบ้านมาก็คืออยู่ได้เลยหรือจะซักผ้าตากผ้าก็ได้บริเวณกว้างขวางไม่อึดอัดใครที่มีญาติผู้ใหญ่นะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายสุดๆ เพราะว่าเขามีห้องนอนชั้นล่าง เตียงนุ่มนอนสบายไม่ต้องขึ้นบันไดให้เหนื่อยแบบนี้ หรือจะเป็นห้อง Master Bedroom ข้างบนที่มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ไฟอัตโนมัติ และมีระเบียงออกไปชมวิวด้านนอกแบบนี้คือสวยทุกมุมแก เอาจริงๆนะคะ อยากได้เป็นบ้านของตัวเองเลย ที่ชอบเลยที่สุดก็คือชั้นลอยได้ feel เป็นส่วนตัวนอนเล่นสบายเอาจริงๆนะคุ้มมาก เป็น location ที่เดินทางสะดวกมากใกล้ห้างตลาดมอแม่โจ้หรือว่าจะสนามกอล์ฟบ้านสวยเฟอร์ครบนอนสบาย